พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กับงานพัฒนาสร้างสรรค์สยามด้วยงานศิลป์ งานสร้างสรรค์วรรณศิลป์และงานสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรม เป็นพระอัจฉริยภาพอันละเอียดอ่อนลึกซึ้งและชาญฉลาด ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ดังจะเห็นได้จาก ภาพจิตรกรรมเทพเทวดาบนเพดานในพระที่นั่งบรมพิมาน รวมทั้งจิตรกรรมบนฝาผนังในพระอุโบสถวัดราชาธิวาส พระองค์ทรงโปรดให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงร่างแบบ และให้คาโลริโกลี ศิลปินชาวอิตาเลียนขยายแบบและลงสี เป็นทั้งการฟื้นฟูศิลปะไทยและผสมผสานศิลปะตะวันตกได้อย่างงดงาม ด้วยพระอัจฉริยภาพในคุณค่าของศิลปะ ยามว่างจากพระราชภารกิจ พระองค์ทรงเขียนภาพประกอบงานพระราชนิพนธ์และภาพวาดลวดลายเส้นล้อเลียน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนภาพล้อเลียนแบบตะวันตกในสยามประเทศ ในเวลาเดียวกันทรงส่งเสริมการเขียนภาพในระดับประชาชน ทรงโปรดให้จัดการประกวดภาพเขียนที่พระราชวังบางปะอินและในกรุงเทพถึงสามครั้ง ด้านสถาปัตยกรรมทรงมีความสนพระราชหฤทัยในงานสถาปนิก ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยให้การก่อสร้างพระราชวังหลายแห่ง ให้มีการออกแบบอย่างเรียบง่าย สวยงาม และไม่สิ้นเปลือง เช่น พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต ส่วนพระราชวังพญาไทและพระราชนิเวศมฤคทายวัน จังหวัดเพชรบุรี พระองค์ทรงวางแผนผังอาคารด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงโปรดศึกษาเรื่องโบราณสถานและโบราณวัตถุเป็นอย่างยิ่ง ทรงมีพระราชดำริให้ตั้งกรรมการหอพระสมุดสำหรับพระนคร เพื่อตรวจตราและรับผิดชอบงานสำรวจตรวจรักษาโบราณวัตถุสถาน พร้อมพระราชนิพนธ์งานเขียน เช่น เที่ยวเมืองพระร่วง และประมวลพระบรมราชาธิบายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สยามเป็นต้น ด้านการรักษาศิลปวัฒนธรรมไทยทรงโปรดให้โอนงานช่างจากกระทรวงวังและกรมพิพิธภัณฑ์จากกระทรวงธรรมการมาจัดตั้งเป็นกรมศิลปากร เพื่อทำนุบำรุงนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งกรมมหรสพขึ้น ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านวรรณศิลป์ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทละครรำและโขน ทรงสร้างสรรค์บทพระราชนิพนธ์ละครพูดแบบตะวันตก เพื่อให้เป็นสื่อบำรุงปัญญาและศีลธรรมจรรยาที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ที่รู้จักกันดีเช่นหัวใจนักรบมัทนะพาธาสกุลตลาและพระราชนิพนธ์บทละครแปลเช่นโรมิโอแอนด์จูเลียต ตลอดรัชกาลทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมต่างๆไว้เป็นร้อยๆเรื่อง วรรณคดีสโมสรได้ยกย่องพระราชนิพนธ์ของพระองค์ไว้ถึงสามเรื่อง คือหัวใจนักรบ เป็นยอดแห่งบทละครพูด พระนนท์คำหลวงเป็นยอดด้านบทละครคำหลวง และมัทนพาธาเป็นยอดบทละครพูดคำฉัน งานศิลปะแขนงต่างๆที่ทรงส่งเสริมและงานวรรณกรรมพระราชนิพนธ์ในพระองค์ ยังคงเป็นงานศิลป์ที่ประเทืองปัญญาพัฒนาชาวไทยมาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งสยามผู้ทรงเป็นเลิศด้วยพระอัจฉริยภาพอย่างบริบูรณ์ครบถ้วน